อ่ะเรื่องที่ห้า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บุ๊คเพิ่งเดินไปเมื่อกี้
<laughs> ไม่เรามีไปรับเชิญเรื่องอื่นด้วยไง
อ๋อสาย
อ่า
เขาก็คู่กันเหมือนกัน
อ๋อหลายบทบาท
ใช
หลายบทบาท
่
ชื่อเรื่องว่า
ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับ
อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษว่า
ยังไม่มี
อันนี้ผมคิดสดๆนะคิดแบบเด็กบ้านๆอ่ะ Secret in Music
Forever ด้วยไม่รู้จบ
ชื่อเรื่องมันดูโรแมนติกมากเลยนะ
อ่าเป็น
ดูเป็นเกาหลีเอ้ยดูเป็นญี่ปุ่นเลยนะ
หรอหรอฮะ
ใช่ดูแบบพิ้วๆเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เป็นซีรีส์ rom-com ครับ
rom-com เป็น comedy เป็น
กี่โมง
comedy ฮะ
อ๋อเป็น comedy
เป็นซีรีส์ comedy แนวสืบสวนสอบสวน
กี่โมง <laughs> ก็เป็นดราม่าโรแมนติกครับ
อ่า
ใช่จ๋าๆเลยครับ
เป็นดราม่าหรือโรแมนติก
เป็นดราม่า and โรแมนติก
เป็นดราม่าหรือโรแมนติก
อ่า
แต่จะเป็นดราม่าสัก60%โรแมนติกสัก40%
อ่า character ฟอสก่อนว่าเป็นยังไง
ครับผมก็เป็นแนวสืบสวนสอบสวนครับใช่
จริงเหรอ
ใช่ครับสืบสวนสอบสวน
อ๋อพี่นึกว่าติดมาจากเรื่องเมื่อกี้ อ๋อเป็นแฟนสอบสวน
สืบสวนสอบสวนครับใช่
ใช่เขาเป็นนักอาชญาวิทยา
ผมเป็นอาชญาวิทยาใช่พอดีว่าผมต้องไปไขคดีหนึ่งที่มันเกิดอาชญากรรมกันขึ้นอะไรเงี้ยอาชญากรผู้ผิดนะครับแล้วก็บุ๊กอะเขาเป็นนักข่าว
ใช่ แล้วก็ปะกัน
ซึ่งทำ เรามาเจอกันอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
ต้องศึกษายังไงบ้างกับบทบาท เป็นนักข่าวเราต้องทำยังไง
โหเอาจริงตอนนี้ยังไม่ได้ work ครับน่าจะเริ่ม work ประมาณช่วง
ปีหน้านู่นเลย
อ่าปรับต้นปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกับพี่เติ้ลไปแล้วว่าน่าจะต้องมีไปเรียนนู่นเรียนนี่เพิ่มครับผมแล้วก็ไป
เวิร์กช็อป
เขาเรียกว่าไปเวิร์กช็อปเรื่องบทเพราะว่าเราต้องเป็นนักข่าวแล้วอย่างเงี้ย
ทำกันบ้าน
ความเป็นนักข่าวก็ต้องมีเขาเรียก พอเป็นเกี่ยวกับพวกอาชญากรไออาชญากรรมเนี่ยมันก็จะมีศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ต้องไปศึกษาเรื่องนี้ครับผมแล้วก็เรื่องการแสดง
อืม ไม่มีอะไรฮะ <laughs> ยิ้มเฉยๆยิ้มเฉย
character มันยังไม่ลงตัวไงมันต้องแบบ
ใช่ยังไม่เข้าปากยังไม่เข้าปากเออ
ๆอ่า
อย่างของบุ๊กเป็นไงบ้างไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วหรือยังมีอยู่ในเรื่องนี้
ก็ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วก็จะโตขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ
เน็กไทกับไอ้ชุดเกงขายาวแขนยาวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่
เป็นไงบ้างมันออกมาจากรั้วมหาลัยแล้ว
ก็ดีใจนะเออใช่เราได้เล่นบทที่มันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วพอได้มาทำกับพี่เติ้ลด้วยแล้วเรื่องมันมีความซับซ้อนมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยครับ
อืม ผมก็ตั้งแต่วันที่อ่านเรื่องย่อแล้วก็พวก character แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ท้าทายครับสมมติว่าถ้าเราทำได้ดีมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งของนักแสดงของเราก็ไปอีกระดับเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็จะเล่นอะไรที่มันรู้สึกว่าเออย่อยง่ายซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งของชีวิตเออที่น่าสนใจอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง มันผมน่าจะเปิดพร้อมกันนะครับกับไอ้ Scarlet Heart เรื่องนั้นก็จะเป็น period ก็รู้สึกว่าเออเราก็ไปต่อเรื่อยๆเลยครับใช่ก็ คือผมก็ดูหลายๆบทนะพยายามให้แบบไอ้ character ที่เราเล่นมันไม่ซ้ำกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบมีความท้าทายใหม่ๆซึ่งเรื่องนี้ถ้าทำได้ดีก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ
จริงๆมันกดดันมาด้วยความที่ร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วเราก็ต้องเป็นแนว comedy แนวนู่นแนวเนี่ย
จริงๆถ้าถามผมในเรื่องแบบอย่างฟอร์ดบุ๊กก็เราก็สบายใจสบายตัวที่แบบที่จะเล่นมาหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยเนื้อเรื่องมันน่าสนใจแล้วก็ด้วยตัว
มันง่ายเนาะ
character ด้วยมันมีความยากเลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องเนี้ยเราคงทำการบ้านกันหนักเลยก็ถามว่าประหม่าไหมก็นิดนึงครับถามว่าตื่นเต้นไหมก็มากๆเลยครับใช่เพราะว่า เราก็เคยได้เห็นงานพี่เติ้ลมาบ้างก็จะรู้อยู่ว่ามันประมาณไหนอะไรก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างท้าทายมากๆครับก็หวังว่าจะทำได้ดีที่สุดครับผมใช่ก็ต้องแบบ hard work แหละครับใช่ต้องเวิร์กช็อปเยอะๆเลยเรื่องนี้
มาเรื่องนี้ช่วยตีก่อน ไม่อยากโอเคมันก็จะได้แตกต่างมาจากพอมาเรื่องนี้แล้วมันจะยังไง
ก็ เอาจริงๆกดดันนะด้วยความเป็นพี่เติ้ลด้วยเราก็รู้ผลงานแกอยู่อะครับแล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามพี่เติ้ลเขาก็แบบเขาเป็นคนเคี่ยวอยู่แหละเคี่ยว
เขาบีบยังไงกับเรามาพอได้รู้ว่าเป็นพี่เติ้ลเขามาจับเข่าคุยกับเรายังไง
เอาจริงๆคุยกันวันงานเลยครับวันถ่าย teaser เลยแล้วก็มาเขาเรียกว่านั่ง brief ตัวละครแล้วก็แบบเหมือนมา ปรับความเข้าใจกันนะครับว่าตัวละครตัวบุ๊กเนี่ยมันซับซ้อนแบบไหนว่าเขาเป็นอะไรเขาทำไมเขาถึงเห็นภาพเบลอๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งบุ๊กพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ spoil ตัวเนื้อเรื่องของซีรีส์อะครับใช่ก็ยังไม่อยาก spoil มากใช่แต่ว่าเอาจริงๆอยากให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะว่ามันมีความซับซ้อนแล้วก็มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
น่าสนใจ
มันน่าสนใจมากๆครับด้วยตัวบุ๊กก็อ่านแค่ตัวเรื่องย่ออะครับประมาณ2-3หน้ากระดาษอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยครับใช่แล้วพอมันเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอีกขั้นของเขาเรียกว่าอะไรอะของดราม่าโรแมนติกทั่วไปที่เรา
เป็นมิติใหม่อะไรเงี้ย
ได้แสดงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใหม่จริงๆพอมาเล่นด้วยกันมันต้องคุยกันมากขึ้นไหมหรือว่ามันเล่นได้เลย หรือว่ามันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่กันหมายถึงว่าเริ่มสตาร์ทไปด้วยกันกับเรื่องใหม่
คุยนะ สำหรับบุ๊กอะบุ๊กรู้สึกว่าเหมือนนับหนึ่งใหม่กับฟอนนะเพราะด้วยความที่เป็นผู้กำกับใหม่ด้วยแล้วก็เป็นบทที่
แยกไปทีละคนครับ
เอาจริงๆมันลึกสำหรับเราสำหรับบุ๊กอะสำหรับบุ๊กบุ๊กรู้สึกว่ามันลึกพอสมควรที่ผ่านมาที่เราเคยเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เหมือนต้องมานั่งจับเข่าคุยกันว่าเราอยากให้ภาพออกเป็นแบบนี้นะใช่แล้วตัวพีเติ้ลเขาก็เป็นผู้กำกับที่เราสามารถเสนอไอเดียได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็มาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างในเรื่อง part ของการทำงานมีการสะกิดกันไหมเอ้ยอันนี้มันดูแบบว่ายังเป็นบุ๊กอยู่ยังเป็นฟอสอยู่เนี่ยมีสะกิดกันไหม
ก็ ตอนด้วย trailer นะครับมันค่อนข้างแบบยังไกลมากๆเพราะจริงเราถ่ายกันแค่นิดเดียวเองเราก็
เพราะมันยังไม่ได้เข้าไปถึงซีน
อาจใช่อาจจะยังแบบตอบอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ลงไปลึกแต่ว่า ก็แบบว่าคือก่อนที่ถ่ายก็มีการคุยกับทั้งแบบทางพี่เอ็กซ์แล้วก็พี่เติ้ลแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้าง joy เหมือนกันครับใช่ก็อะไรที่เคยได้ใช้มาก็ลืมๆมันไปเหมือนเราเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแหละครับใช่ก็รู้สึกว่าไอ้บรรยากาศอะไรก็ค่อนข้างมันก็รู้สึกสนุกดีอะไรเงี้ย
แสดงว่าฟอร์บุ๊กก็กดดันหลายคนก็คาดหวังว่าพอมันเริ่มงานอีกปีหนึ่งอย่างปีนี้ก็มีอยู่ปีหน้ามีเรื่องหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งเลย
อืม
มันกดดันเราทั้งคู่เลย
ก็ มันก็เราก็เหมือนแบบว่าเราก็แบกชื่อของเราไว้นะเพราะว่าเราก็เล่นอะไรมาหลายอย่างซึ่งเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายครับก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมรู้สึกว่ามันเป็นแรงท้าทายที่ดีดีเหมือนกันใช่เพราะว่าคือพื้นฐานเราก็เป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้วนะครับก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาซึ่งพี่เติ้ลก็มาได้เวลาพอดีเลย เลยใช่เพราะว่าก็เป็นช่องที่แบบ
น่าสนุกเนาะ
แฟนๆอ่ะ น่าสนุกเลยครับน่าสนใจเลยครับใช่ก็สนุกแน่ๆครับมันแน่ๆเลยรู้เลยว่าคือแค่ถ่าย
อืม
trailer ก็รู้แล้วว่าวันเปิดกล้องจริงนี่พอ on แล้วต้องมันแน่ๆงานหนักแน่นอนครับใช่ด้วย
งานหนักแน่นอน
location อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเดือด
ส่วนมากมันจะเป็นแถวไหน location อะ
โหผมถ้าดูจาก
นู่นเลย
trailer เนี่ยผมคือแบบส่วนใหญ่ถ้าแบบอ่ะอาชญากรรมอาชญากรก็ต้องแบบอ่ะเกิดเหตุที่
นู่น
ตึกร้าง
แปลกๆ อะไรอย่างนั้นอันนี้คือคิดเอาเองนะใช่ครับใช่
จะมานั่งใสๆที่โรงอาหารไม่ได้แล้ว
อ่ะคงไม่มีแบบว่าออฟฟิศแล้วเลยแก
เตรียมตัวเตรียมใจไหมบุ๊กเราต้องไปผจญขนาดนั้นนะ
ไปมาแล้วครับ
อ่ะ
มันมีวันที่บุ๊กไปถ่ายแยกซีนที่บุ๊กปั่นจักรยานอ่ะ
อ่ะ
บุ๊กไปนู่นนะครับนครปฐม
แค่ไปปั่นจักรยานนครปฐมมะ
ใช่แค่ซีนเดียวพี่เติ้ลเอาแค่นี้เลยครับแค่ปั่นจักรยานแล้วก็เอามือ
อ่ะ แล้วก็ตีรถกลับมากรุงเทพ
แค่นั้นครับบุ๊กไปคนเดียวอีกวันหนึ่งที่ถ่ายแยกไป
ได้ยินเกียรติศัพท์พี่เติ้ลมายังไงบ้างกับผู้กำกับคนนี้
ก
เพราะเราออกจาก
็
safe zone พี่นิวมาแล้วกันเรามาเจอพี่เติ้ล
ก็ต้องมาเจออะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยต้องไปผจญภัยบ้างแล้ว
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวต้องแอบไปถาม น้ำตาลฟิล์มอย่างนี้
โอ้
ใช่ แต่ว่าพี่เติ้ลเขาเคี่ยวอยู่ครับใช่
อ่ะฝากเราจะได้ดูปีหน้า
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับความรักในบท3 2 1ก็ฝากด้วยนะครับกับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับเพราะว่าใครนะครับที่ชอบแนวเรื่องที่แบบว่าสืบสวนสอบสวนมีความซับซ้อนเรื่องนี้ชวนน่าติดตามมากๆครับยังไงก็อย่าพลาดเด็ดขาดครับเรื่องนี้น่าสนใจมากครับฟอร์ดบุ๊กก็นักแสดงทุกคนร่วมกับฝากด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะลูก